สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ปูเป้นะคะ แรงบันดาลใจ ทุกคนมีความฝันมีเป้าหมายนะคะ คุณคือผู้ที่มีคุณค่าและคุณคือผู้ที่มีเป้าหมายกับชีวิต จงอยู่กับความฝันของคุณนะคะ และอย่ามองหาความสำเร็จภายนอกที่ไม่มั่นคง แต่จงมีความแข็งแกร่งจากความคิดที่จะสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงจากจิตใต้สำนึกภายในจิตใจของคุณที่ยั่งยืน เวลาของคนเรามีเท่ากันหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่เรานะคะ จะทำอะไรกับเวลาที่เรามีนั้น พอเราเริ่มอายุเข้าย่างเลขสี่ เราก็จะเริ่มนะคะ มีความชัดเจนกับชีวิตตัวเองมากขึ้น เพราะบางครั้งนะคะ คนเราก็รอรอกับสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับช่วงชีวิตของเรา หากคุณรู้ว่าตัวเองนะคะ จะต้องแก่ลงทุกวันคุณจะจะเริ่มจัดหาและก็จัดสรรสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่รอโอกาส คุณจะไม่สิ้นเปลืองพลังงานของชีวิตคุณ ไม่มีใครที่ไม่อยากมีชีวิตที่ดี และไม่มีใครที่ไม่อยากเจริญรุ่งเรืองหรือก้าวหน้า แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกคบคนที่เราจะเดินไปด้วยนั้น ให้เป็นคนแบบไหน จงคบหากับผู้คนที่จะดึงชีวิตของคุณให้พัฒนาตัวเองทุกวัน และมีเป้าหมายกับชีวิต คนคนนั้นอาจจะไม่ต้องเป็นผู้คนบุคคลทั่วไป แต่อาจจะเป็นหนังสือหรือพอดแคสต์ดีๆ ก็สามารถทำให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้ได้เช่นเดียวกัน คุณรู้ไหม นกอินทรีเขาจะเลี้ยงลูกด้วยการทรหดมาก เวลาที่มันจะสอนลูกนะคะ ก็จะจิกลูกขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็จะปล่อยให้ลูกลงมา ลูกคนไหนกล้าที่จะบิน ลูกคนนั้นก็จะมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานะคะ หากคุณแคร์คนอื่นน้อยลง คุณมีชีวิตเป็นตัวของตัวเอง และคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรกับชีวิต คุณฝึกทักษะความแข็งแกร่งจากจิตใจภายในของคุณ คุณก็จะแข็งแกร่งได้เหมือนกับนกอินทรีที่บินไปหาอาหารได้ทั่วโลกเช่นเดียวกัน แต่กลับกันนั้นหากคุณใช้ชีวิตเหมือนกับหอยกาบนะคะ ถึงเวลาก็เปิดออกมาหาอาหาร แล้วก็กลับเข้าสู่โคลนตมนั่นเอง เราเลือกได้นะคะว่าเราจะใช้ชีวิตของเราไปในทิศทางไหน เราอยากจะทำอะไรกับชีวิตของเรา จงใช้เวลาว่างของเราให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวของเราเองและผู้อื่น ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิต จดจ่อกับกิจกรรมที่คุณชอบทำหรือว่ามันสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ เพราะสิ่งนี้ที่คุณได้จดจ่อเสียพลังงานไป สิ่งนั้นจะตอบแทนคุณกลับมาด้วยเม็ดเงินเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณเอาพลังงานเอาเวลาของคุณไปเสียเวลากับการนินทาหรือว่าคบเพื่อนที่ไปในทางที่ผิด คุณก็จะไม่มีอนาคต คุณก็จะไม่ก้าวไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน เกิดมาชาติเดียวจงลองผิดลองถูกนะคะ หากเราทำผิดพลาด ล้มแล้วเราลุกได้ นั่นคือคนเก่ง แต่ถ้าหากเราล้มแล้วเราซ้ำเติมตัวเอง นั่นคือคุณยอมแพ้ไปตั้งแต่คุณยังไม่ลุกขึ้นสู้แล้ว จงกล้าที่จะล้มเหลว และความล้มเหลวนี่แหละมันจะเป็นความรู้ เป็นครูสอนให้คุณนะคะ ก้าวเข้าสู่บันไดแห่งชีวิตของคุณที่คุณก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน และขอให้มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งสู้กับชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะ